สวัสดีครับ พามาชม สวนผสมผสานนะครับ ปลูกฝรั่ง ปลูกกล้วย คลองไส้ไก่ขนาดเล็กที่สามารถทำกระชังไว้เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งได้ เนี่ยครับ เลี้ยงกบเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย กุ้งฝอยก็ได้ หรือจะเลี้ยงปลาชนิดต่างๆก็ได้นะครับ เป็นสวนผสมผสานที่ปลูกต้นไม้ไว้ทานผลนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลากระชังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางแนวปฏิบัติอย่างดีเลยนะครับ มีอยู่มีกินตลอดเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงบนกระชังก็คือดูแลง่ายนะครับ จัดการง่ายสำหรับเกษตรเรานะครับ เลี้ยงกบ เนี่ยเป็นบ่อกบ บ่อกบแล้วก็บ่อปลานะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ไปชมสวน สวนฝรั่ง สวนฝรั่ง โอ้โหคลองไส้ไก่ที่ทำไว้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยคลองไส้ไก่ที่เลี้ยงได้ เลี้ยงกบได้ เลี้ยงปลาได้ กระชังก็คือว่าเรามีกระชังเพื่อที่เราจะสามารถเลี้ยงปลาได้ได้หลายชนิดในคลองเดียวกันนะครับ คลองไส้ไก่ที่ปลูกไม้ผล ไม้เก็บใบกินก็มี เนี่ยครับ เลี้ยงอะไรได้หลายอย่าง เลี้ยงปลาก็ได้ เลี้ยงหมูเอ่อเลี้ยงหอยก็ได้ เลี้ยงกุ้งฝอยก็ได้นะครับ เลี้ยงกบหรือว่าเลี้ยงปลาไหลก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลา น่าจะเป็นปลานิลหรือปลาปลาดุกนี่แหละนะครับ อือหือกินธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาดุก โอ้โห กระชังนี่ก็คือเราจะจัดการง่ายนะครับ จัดการง่ายดูแลง่าย ผักตบนี่ก็จะให้เขาอยู่ให้เขากินพืชได้ดีอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุก โอ้โห ถ้าเลี้ยงอย่างนี้มันก็สบายเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องมีอะไรมากมาย อาหารที่อยู่ในตามธรรมชาติเขาก็มีกินอยู่แล้วนะครับ อาหารจากธรรมชาติ พออยู่พอกินพอใช้
มีว่าแต่บ่ได้อันติดหอยติดกระเหลือง
มาชมบ่อกบกันนะครับ
ปกติก็จะติดอยู่ถ้าว่าถ้ามันถาวรแล้ว
บ่อกบ บ่อปลา ก็คือปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือว่ามันจะสามารถแยกปลากินเนื้อกินพืชได้นะครับ ปลากินเนื้อเราก็แยกอีกกระชังหนึ่ง ปลากินพืชแล้วก็แยกอีกกระชังหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขากินกันเองเนี่ยครับ ธรรมชาติ ที่สวยงามมากๆ แหล่งอาหารนะครับ สร้างเป็นแหล่งอาหารได้สบายๆ โอ้โห คลองไส้ไก่ที่ ทำประโยชน์ได้มากจริงๆนะครับ ใช้น้ำก็ได้ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้หมดเลยนะครับ อันนี้ยังปลูก บัวนะครับ ปลูกบัวไว้ขายดอกอีกก็ยังได้เลยนะครับ สวนผสมผสานที่ปลูกทุกอย่าง นี่ถั่วพลู มีต้นไม้แล้วก็มีหน้าร้านที่ขายของหน้าร้านขายอ่า ปลาขายผลไม้ได้นะครับ หน้าสวนเราก็จะมีเป็นร้านด้วย วันนี้ขอบคุณนะครับ เราพามาชมบรรยากาศเฉยๆเรายังไม่ได้เจาะรายละเอียดเรื่องของเทคนิคในการเลี้ยงอะไรต่างๆ เดี๋ยวค่อยคุยกันใน โอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็เก็บภาพตรงนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ